อ่ะแอคดูตัวอย่างนี้นะครับลูกเดี๋ยวจะเปิดดู ทุกคนเนี่ยแหละดูตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ อย่างเช่น กลุ่มนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีเข้ามาที่โฟลเดอร์ของชื่ออาจารย์ธีรศักดิ์เนาะ ตัวทีนี่ กดเร็วไปหน่อย ธีรศักดิ์เสร็จปุ๊บ ในส่วนของ Google Sheet ก็ต้องทำสรุปด้วยนะครับ ว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างออกกำลังกายอะไรบ้างใช่ไหมครับการกิน eat move sleep อาหารมีอะไรที่เป็นปัจจัยดูแลสุขภาพของเรานะครับ บันทึกลงลักษณะอย่างนี้ โอเคไหมครับ แอคเห็นภาพไหมลูกเนาะ
เห็นแล้วค่ะ
นี่คือชีตนะครับทำเป็นตารางอย่างนี้นะครับ ส่วน 10 วันแรกนะครับ ก็คือต้องสรุปว่า ทำอะไรบ้างนะครับ เป็นอินโฟกราฟิก โอเคไหม ซึ่งตอนนี้ที่ส่งมานะครับ เท่าที่เห็นนะครับ อินโฟกราฟิก 10 วันแรก มีอยู่ประมาณ 20 คนที่ส่งมานี่ นะครับ นี่คือ 20 คนนี้นะครับ ที่ส่ง โอเคนะครับ ต้องส่งในซีซอเนาะ โอเค แล้วก็รายงานผลว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในส่วนของสุขภาพนะครับ โอเค งั้นรีบไปดำเนินการนะครับลูก โอเคไหม โอเคไหมครับแอด เนี่ยในโฟลเดอร์ของแอดต้องมี Google Sheet ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็มีอินโฟกราฟิก 10 วันแรกที่ ออกกำลังกายเป็นไงบ้าง เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะมีครบ 21 วันด้วยนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีสรุปอินโฟกราฟิกอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ <coughs> อ่ะโอเค แอคยังไม่มีความก้าวหน้านะ วิวไม่อยู่นะลูกเนาะ กัปตันไม่อยู่ พีทไม่อยู่ เท่ไม่อยู่ ปาล์มเป็นไงบ้างครับลูก ยังไม่
พีทอยู่ครับอาจารย์
กัญญารัตน์อยู่ค่ะ
อ่ะ นะฮะ เดี๋ยวดูของปาล์ม ประจำวัน โอเค นี่คือปาล์มใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค ปาล์มต้องเริ่มส่งเอาอินโฟกราฟิกมาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ ใน Google ข้างๆกันเลย ข้างๆไฟล์ Google Sheet ด้วย โอเคไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็ประจำเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูลประจำรายงานทุกวันน่ะ ต้องกรอกให้ครบด้วยนะครับ โอเคไหมครับครับ
ค่ะ
โอเค เมื่อกี้ใคร ที่บอกว่าอยู่นะครับเช็คชื่อด้วยลูกอาจารย์ดูจากที่เช็คชื่อนะครับ ที่ติ๊กมานะครับ
พี่ พี่อยู่ครับ
โอเค
ผมเข้ายกบัญชีตอนนี้ไม่ได้ครับ
เหรอ ทำไมเข้าไม่ได้ลูก
เน็ตช้าครับ
อ๋อโอเคโอเคอาจารย์เช็คให้อ่ะพี่แล้วพี่ทำดำเนินการเรียบร้อยยังลูก
ผมครับ ครับผมเสร็จแล้วครับ
ดีมาก โอเค โอเคแล้วก็อย่าลืมอินโฟกราฟิก10วันแรกด้วยนะครับ โอเคแบบนี้พีทเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็อินโฟกราฟิก10วันแรกด้วยนะครับเอามาใส่ข้างๆกันเลยนะครับ โอเคไหมเหมือนตรงเนี้ยลูก เห็นตัวอย่างไหมลูก โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคเร่งดำเนินการต่อนะครับแบมลูกเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ทำใน Google Sheet ค่ะแต่ว่าไป
โอเค
วิ่งค่ะ
โอเคเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วเนาะ โอเค
ค่ะ
งั้นเอาทำใส่ไว้ใน Google Drive แล้วก็โฟลเดอร์ชื่ออาจารย์เรียบร้อยเนาะ นะครับ ตามแอคเลยนะครับแล้วก็วิวด้วยนะครับลูก3คนนะ โอเคกับตันไม่ โอเค แบมไหนขอดู progress ของ โอเค ทำให้เรียบร้อยก่อนลูกค่อยติ๊กได้นะครับค่อยติ๊ก progress ได้ โอเคเมื่อกี้มีพีทแล้ว เมื่อกี้ ใครเอ่ย ปาล์มก็ยังไม่ทำใช่ไหมลูก ปาล์มเพิ่มยังลูก
ยังไม่ได้ทำอินโฟกราฟิกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อแต่ตัวนี้ทำแล้วเนาะ โอ
ประวันประจำค่ะ
แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยเหมือนกันนะ โอเคยังไงทำมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปคิวลูกเรียบร้อยไหมครับคิว
ยังไม่ได้ทำอินโฟกราฟิก
โอเคแต่ Google Sheet มีแล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วค่ะ
โอเคดีมากครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของภาพประกอบอะไรต่างๆด้วยนะครับโอเค อาจารย์ให้นะครับคิวแบงค์ลูกเรียบร้อยไหมครับ
ยังไม่ได้ทำอินโฟครับ
แต่ชีตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคสร้างไว้ใกล้ๆกันเลยนะครับแจ้งเหรอลูก แจ้งไม่อยู่เหรอลูก
ค่ะอาจารย์อยู่ค่ะ
เรียบร้อยยังลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคอินโฟกราฟิกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะส่งไปแล้วค่ะเหลือสร้างในอาจารย์
อ๋ออาศัยไว้ในไดให้อาจารย์ด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคเยี่ยมมากครับโอเค แจ้งนะครับ ตองครับลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งสองอันเลยนะ
ใช่ค่ะเหลือแค่ส่งไปใน
แล้วก็ โอเค
อันนี้ของอาจารย์
แล้วก็อยู่ใน Google Drive เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเอามาใส่ไว้ใน Google Drive ด้วยนะลูกนะตัวอินโฟกราฟิกส่ง2ช่องทางนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคเอามาใส่ตรงข้างๆกันเลยนะครับลูกเนี่ยตรงนี้เลยนะ โอเค โตลูก
ครับ
เรียบร้อยไหมครับ
เหลือ info ครับ
โอเค แต่ Google Sheet เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เออเหลือใส่รูปด้วยครับ
เอ๊ะอาจารย์ทำไมเข้าดูไม่ได้ลูกโฟลเดอร์ของเรา อาจารย์ขอสิทธิ์เข้าไปแล้ว
อ้าว ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ
เนี่ยเข้าไปดูเนี่ยดูสิ เขาบอกว่าขอสิทธิ์เข้าถึงเนี่ยเป็นขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวผมแก้ไขก่อนครับ
เริ่มเลยนะรีบเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์
อาจารย์ลองเข้าอีกรอบได้ไหมครับ
คลิกจากชื่อปุ๊บเข้ามา ได้ละ
โอเคครับ
เอ๊ะแต่ทำไมมันเป็นโฟลเดอร์อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอเป็นโฟลเดอร์ของอาจารย์กมลชนกอะไรไม่รู้อะ
อ้าว
คือกดเข้ามามันน่าจะโชว์ทุกโฟลเดอร์ไหมทุกคนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมแก้ไขก่อนครับ
เปลี่ยนลิงก์ใหม่เนาะ
ครับ
โอเค แต่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเหลือแค่
อ่า
รูปนิดเดียวครับ
โอเค เดียครับลูกเป็นไงบ้าง
นะครับ
โอเค
นะครับ
สองอันเลยใช่ไหมครับ เดียใช่ไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่ครับผมกัดครับพอดีเช็คชื่อไม่ได้ครับ
อ๋อ กัดอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนเดียครับ
อ๋อข้างบนเดียใช่ไหมอ่ะเอ๊ะทำไมกัดเช็คชื่อไม่ได้ลูก
มัน ผมต้องไปแก้ว่ามันต้องดาวน์โหลดอะไรสักอย่างครับ
อ๋อเดี๋ยวแค่ไขได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วส่งอะไรครบยังลูก
ส่งแล้วครับแต่ว่าอันสองยังไม่ได้ส่งเข้าไปในใดครับ
อ่าโอเคใส่ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยนะลูก
ครับ
Google Sheet เราอ่ะ
ได้ครับ
โอเค แล้วก็เปิดเข้าได้นะคราวหน้าน่าจะเปิดได้นะ
ครับ
โอเคเดียครับลูกมีอะไรขึ้นหน้าไหมลูก เดียอยู่ไหมลูก รีบคลิกไปไหน โอเคเดียอย่าลืมเอาภาพอินโฟกราฟิก10วันแรกด้วยอ๋อเอามาใส่ตรงนี้แล้วดีมากครับ โอเคครับเดีย เดียอยู่ไหมลูก ทำไมอาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเดีย
อยู่ค่ะ
โอเค แล้วก็ยังดำเนินการต่อไปนะลูกจนถึง21วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รายงานผลอีกนะครับโอเค นัดไม่อยู่นะครับเชียร์เป็นไงบ้างลูก
เหลือ info ค่ะ
โอเคแต่ชีททำแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะทำแล้วค่ะ
โอเค info ครบไหมลูกโอ้โห เชียร์ทำให้มันเป็นสีให้อาจารย์ดูยากง่ายก่อนนะแม่ <laughs> สีมันเกินไปหน่อยนะ
อันนี้
ไม่อันนี้ของหนู
ไม่ใช่ชื่อค่ะ
ดวงฤทัยของใคร
ของหนู
อ่ะของใครก็ปรับสีหน่อยแล้วกันนะลูกเนาะต้องสี <laughs> มันกลืนมากเลยกับ background
ได้
โอเค ไม่เมื่อกี้ของเชียร์ใช่ไหม ไม่ใช่ของเชียร์ อันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคดีมากครับแล้วก็อย่าลืมเอาอินโฟกราฟิกมาใส่ไว้ข้างๆกันด้วยนะครับส่งสองช่องทางทั้งซีสอนและที่นี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
info เสร็จเลยใช่ไหมครับลูก10 วัน
ค่ะยังไม่ได้เอามาใส่ค่ะ
โอเคมาใส่เลยนะครับ ต่อไป ทับทิมใช่ไหมลูกที่อาจารย์เปิดเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โอเคทับทิมปรับสีหน่อยได้ไหมลูกสีมัน
ของ ได้
มันกลืนๆไปหน่อยเนาะลูกเนาะโอเค
เดี๋ยวหนูเหลือแค่ info ค่ะ
โอเคมาไว้ข้างๆกันนะลูก
แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ค่ะ
โอเค เชียร์แล้วก็ทับทิม แทน แทนเป็นไงบ้างลูก ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมลูกแทน
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยยัง
แต่ว่ายัง ในชีตยังไม่ได้ใส่รูป
ในชีตไม่ใส่รูปอ๋อมีอินโฟกราฟิกแล้วนี่ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
แต่งหน่อยได้ไหมลูกแทน
ได้ครับ
แต่งสีให้สวยงามอะไรต่างๆใส่รูปประกอบเลยก็ได้นะ โอเคแทนดีครับ
ครับผม
โอมครับลูกเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยครับ
โอเคดีครับ โอม โอเคดีมากครับโอมทำต่อเลยนะลูกนะอีก
ได้ครับขอบคุณครับ
จนครบ 21วันเลยนะครับลูกแล้วก็เดี๋ยวจะมีอินโฟกราฟิกสรุปด้วยเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ
เทพเป็นไงบ้างลูก
เรียบร้อยครับ
โอเคนะครับ หลายคนก็ทำงานเรียบร้อยดีมากเลยนะครับ หลายคนต้องรีบดำเนินการนะลูกอ๋อโอเค10วันแรกดีครับ เยี่ยมเลย โอเค ฟีฟ่าลูก
เหลือ info กับใส่รูปครับ
โอเคเร่งเลยนะครับเนาะ
ครับ
โอเค แต่ชีตครบทุกช่องแล้วปรับสีหน่อยได้ไหมลูกสีกลืนอีกแล้ว
ได้ครับ
สีตรงสีเป็นสีขาวสีอะไรก็ได้ไหมให้มันดูแบบเด่นๆหน่อยเนาะ
ครับ
โอเคมันกลืนไปหน่อยฟีฟ่า ต่อไปบลูไม่อยู่คิม คิมเป็นไงลูก
ครับผม
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเอา เข้าใดหรือยัง
ยังไม่ได้เอาเข้าเลย
ครับ แต่ว่าฝากไอ info ผมยังไม่ได้เอาเข้าครับ
ชีต โอเคเอาเข้าหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ดำเนินการต่อ
ได้ครับอันนี้ โอเคครับ
แล้วก็ดำเนินการด้วย ดำเนินการต่อนะครับ อาชิไม่อยู่นนท์ลูกอยู่ไหม
อยู่ครับ
เป็นไงบ้างครับลูกเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เยี่ยมเลย โอเคดีมากครับนนท์ทำต่อเลยนะลูกเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วจะมี info สรุปผลอีกทีหนึ่งนะลูกนะยังต้องทำต่ออีก21วัน
ครับ
นับจากที่เราทำมาเนาะ
ครับ
เซฟลูกเป็นไงบ้าง
ครับ
เรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยครับ
โอเค โอเคดีมากครับทำต่อเลยนะครับลูกนะ
ครับ
โอเคแนทเปิ้ลเปิ้ลลูก เปิ้ลไม่อยู่เนาะอยู่ไหม เปิ้ลเป็นไงบ้างลูก เปิ้ลทำแต่ Google Sheet โอยังไม่เสร็จเลยโอเค เปิ้ลยังไม่ทำไม่เสร็จเปิ้ลอยู่ไหมลูกเนี่ยได้เช็คชื่อเนี่ย อืม โอเคต่อไป เช็คเสร็จหรือยังครับลูก
ยังครับ
โอเค เร่งทำเลยนะครับ โอเคบูม เรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยครับ
โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปดูนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับบูม
ครับ
โอเคแตงน้อยลูก เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะอาจารย์
โอเคเยี่ยมครับ โอเคแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ โอ้ทำสวยชัดเจนดีเรียบร้อยดีมาก โอเค อ่า ปลายลูกเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมมากเดี๋ยวขอดูหน่อยสิแป๊บหนึ่ง อ่ะอินโฟกราฟิกเหรอลูกอ๋ออยู่ในนี้ โอเคดีมากครับมีเป็นคลิปวิดีโอให้ด้วย ดีดีมากเลยครับการ์ดลูก
เหลือ info ค่ะอาจารย์
แต่อันนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไหนดูสิ โอเคนะครับตกแต่งได้เลยนะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เช็คให้ได้ถ้า Google Sheet เรียบร้อยนะครับ ต่อไปลูกออมลูกเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมลูก
ครับ
ดีมากครับออม โอเค ก็ดำเนินการต่อนะครับออม
ครับ
เติร์ก
เรียบร้อยครับอาจารย์
เยี่ยมเยี่ยมมาก โอเค โอเคครับเรียบร้อย checklist พี่ เรียบร้อยไหมลูกพี่
เดี๋ยวขอแก้สักแป๊บหนึ่ง
โอ้ พี่ทำชีตด้วยนะลูกให้เรียบร้อยด้วยนะครับลูกแล้วก็อินโฟกราฟิกด้วยนะครับ
แป๊บ
โอเคไหมครับลูก อ่า
ได้ครับ
รีบรีบทำต้นน้ำลูก
ครับเหลือแก้ info นิดหน่อยครับอาจารย์
โอเคแต่ชีตเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
Google Sheet แล้วก็อาศัยไว้ที่ข้างๆกันเลยนะครับ ชีตก็ยังเหลือว่างๆบ้างนะลูกนะโอเคอ๋อมันวันอื่นใช่ไหมอ๋อโหลดรูปไปเฉยโอเคดีมากครับชีต Google Sheet โอเคละอาจารย์ติ๊กให้ต้นน้ำนะ EQ ไม่อยู่ภูเบศไม่อยู่ต่อไปเหนือลูกเป็นไงบ้าง
ผมเหลือใส่ info แล้วก็ใส่รูปนิดหน่อยครับ
โอเคได้ info หน่อยแล้วก็ Google Sheet เหรอลูกเสร็จยัง
เป็นปัจจุบันแล้วครับ
โอเคข้อมูลอัปเดต เหนืออาจารย์เข้าดูไม่ได้เปิดสิทธิ์ให้อาจารย์ด้วย
สักครู่นะครับ
อืม เบลลูกเป็นไงบ้าง เรียบร้อยไหมลูกเบล เบลไม่อยู่นะ ท่าจีน
อยู่ค่ะ
อ่า
เหลือ info อย่างเดียวค่ะ
ชีตเรียบร้อยเนาะ โอเค
ของเหนือเปลี่ยนเป็นให้ทุกคนได้แล้วครับ
อ่า เมื่อกี้ท่าจีนนะเอ้ยเบล เหนือได้ยังลูก
เรียบร้อยครับ
เหนือ โอเคอาจารย์เข้าไปดูแล้วอย่าลืมเอาอินโฟกราฟิกมาใส่ด้วยนะลูก
ครับผม
โอเคครับ ท่าจีนลูกเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะ
โอเคดำเนินการต่อเลยนะครับ โอเคเยี่ยมเลยเอ๊ะ Google Sheet เราอยู่ไหนลูก อยู่ในโฟลเดอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค ได้ได้ โอเคครับ เมย์ลูกเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะอาจารย์
โอเค ไหนขอดูซิ โอเคเยี่ยมมากครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะลูกนะ นนท์ลูก เรียบร้อยไหมครับ นนท์ยังไม่เรียบร้อยเหรอ นนท์อยู่ไหมลูก นนท์ยังไม่ทำเรียบร้อยเลยนะครับ บอลลูก
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
เยี่ยมมาก โอเค โอ้โหกดอะไรดี อันนี้บอลใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
โอเคดีมากครับทำดำเนินการต่อเลยนะลูกนะ
โอเคครับ
พลอยลูก
เหลืออินโฟกับใส่รูปในชีตค่ะ
โอเค แต่ชีต ใส่ข้อมูลบ้างแล้วใช่ไหมเปิดสิทธิ์ให้อาจารย์ด้วย
ใส่ ค่ะ
อาจารย์เปิดดูไม่ได้ อาจารย์เปิดดูไม่ได้นะลูกพลอย พลอยเปิดสิทธิ์ให้อาจารย์ด้วยนะครับพลอย โอเคไหมครับเดี๋ยวพลอยเปิดให้อาจารย์นะ
โอเคค่ะกำลังเปิดค่ะ
วัชรพลทีมลูก ทีมเป็นไงบ้างลูก
มีข้อมูลนะครับแต่ยังทำไม่เสร็จครับ เพราะแข่งกีฬาครับ
ทีมเปิดสิทธิ์ให้อาจารย์ด้วยนะลูก
ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวผมแก้ไขครับ
เดี๋ยวก็รับ โอเคช่วงนี้แข่งกีฬาเหรอลูก
ขึ้นมาซ้อมที่บางเขนครับ
อ๋อเอาตัวที่ทำงาน ฝึกกีฬาด้วยเอามาเป็นข้อมูลด้วยก็ได้นะลูกนะ
ได้ครับผม
โอเคมันเป็นตัวนั้นที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วโอเคเปิดสิทธิ์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเคดีมาก ต่อไป เชียร์ลูก เชียร์หงสะทรอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
เรียบร้อยไหมครับ
เหลือ info ค่ะ
โอเครีบทำเลยนะครับลูกนะ
ค่ะ
เชียร์ขยายตัวหนังสือให้ใหญ่หน่อยนะลูกตัวมันเล็กไปหน่อย
ได้ได้ค่ะได้
โอเคแล้วก็ปรับกรอกข้อมูลให้มันครบนะลูกเนาะ
ค่ะ
โอเค ต่อไป จ้าจ๋า
เรียบร้อยค่ะอาจารย์
ดีมากครับโอเคนี่ต้องมั่นใจอย่างนี้เลยตอบ โอเคโอ้โหเยี่ยมมากดีครับแล้วก็ทำงานทำต่อเลยนะครับจ้าจ๋า ดำเนินการต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะมี info สรุปด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
โอครับลูกโอเป็นไงบ้าง โออยู่ไหม โออัตพลไม่อยู่นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวแล้วโอเค โอหรือเปล่าใช่โอไหม
ใช่ครับ
โอเค โออาจารย์เข้าดูไม่ได้ลูกตัวชีตลูก
เดี๋ยวแก้หานะครับ
โอเค เอิร์ธลูก เอิร์ธเรียบร้อยไหมลูก เอิร์ธไม่อยู่ เอิร์ธอยู่ไหมเนี่ย โอ๊ตยังไม่เสร็จนะครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
เอิร์ธทำให้เสร็จแล้วลูกทั้ง Google Sheet แล้วก็ Seesaw นะครับไอตัว info นะลูกนะ
ได้ครับ
เร่งเลยนะครับเร่งเลยเอิร์ธแล้วเอิร์ธมีข้อมูลไหมเนี่ยเริ่มดำเนินการหรือยังเนี่ย เริ่มเก็บข้อมูลอะไรบ้างหรือยังครับเอิร์ธ
เริ่มเก็บแล้วครับ
โอเคเอามาใส่ชีตให้เรียบร้อยนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เอาไฟล์ใส่ครับ
โอเครีบทำภายในวันนี้เลยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวให้เวลาทำตรงนี้เลยนะครับ ต่อไป อาทิตย์ลูกอยู่ไหม เป็นไงบ้างลูกอาทิตย์ อาทิตย์มีแต่ Google Sheet เนาะ เพิ่มมาได้เลยนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์เบรกแป๊บหนึ่ง อันนี้ อาทิตย์ลูกอาทิตย์อยู่ไหม อาทิตย์เพิ่มเลยแล้วลูกอาทิตย์ เส้นเล็กลูกเป็นไงบ้าง
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
เรียบร้อยแล้วเนาะโอเค
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการต่อเลยนะครับลูกโอ้โหดีมากเลยนะ
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค ต่อไปนุ่นลูก
เรียบร้อยค่ะอาจารย์
โอเค นุ่นนะครับไหนคอยดู ดีมากเหมือนกันครับสองคนนะครับก็ดำเนินการต่อนะครับลูก เส้นเล็กกับนุ่นนะ โอเคเยี่ยมเลย ภูริลูก ภูริอยู่ไหมลูก
อยู่ครับอยู่
เรียบร้อยไหมลูก
เหลือแค่ใส่รูปแล้วก็ทำ info ครับ
โอเค โอเคตกแต่งได้นะลูกนะ Google Sheet นะลูกโอเค มีนลูก มีนลูกมีน มีนไม่อยู่นะ บิวลูก
ก็ผมมาอยู่แต่ผมเปิดไมค์ไม่ได้ครับ
อ๋อบิวนะ บิวหรือว่า
มีนครับมีน มีนครับมีน
อ๋อโอเคมีนแล้วมีนส่งอะไรครบหรือยังลูกทำส่งเรียบร้อยยังลูก
ข้อมูลมีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ใส่ไลน์ครับ
เอามาใส่ Google Sheet ด้วยนะครับลูก
ครับ
รีบเลยนะครับทั้งอินโฟกราฟิกด้วยนะลูกนะ
ครับ
โอเคโอเค บิวครับลูกบิว บิวไม่อยู่นะลูกยังไม่เสร็จนะครับโอเคครับก็ สัปดาห์นี้อาจารย์อุบลนะครับไม่สะดวกนะครับก็อาจารย์มาดูต่อแล้วก็จะขอติดตามอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ก็นิสิตคนไหนเข้าใจแล้วก็รับทราบแล้วก็จะรีบไปดำเนินการก็แจ้งอาจารย์แล้วก็สามารถออกจากซูมได้เลยครับ โอเค วันนี้ให้รีบปฏิบัติการต่อเลยนะครับลูกโอเคแล้วเก็บข้อมูลนะครับ โอเค รับทราบแล้วก็ออกได้เลยนะครับ
ได้ครับ จะครับขอ QR code เข้าแอป อันนั้นใหม่ได้ไหมครับ
ได้แป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแชร์ให้ในซูมนะ
ครับผม
แป๊บหนึ่ง ชุบ โอเค เดี๋ยวแชร์แล้วครับลูก เห็นไหมลูก
แป๊บนึงครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
เห็นไหม อ๋อได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ สวัสดี คุยกันข้างหลังด้านนะครับพี่ ครับ
อาจารย์ครับเข้าดูของอัตพลได้ยังครับของโอครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับอรรถพล
อาจารย์อยู่ไหมครับ
เมื่อกี้ใครเรียกอาจารย์ลูก ฮัลโหลฮัลโหล
โอครับ
โอว่าไงลูก
ดูยังได้ยังครับ
อ๋อแป๊บนึงนะ ดีอาจารย์เดินออกไปข้างนอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วคนที่เข้า ซีซอได้ยังลูก โอมโอมนะลูกเนาะ
โอครับโอ
อ้าวไม่ใช่โอมเหรอ เดี๋ยวนะ โออยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่
จะท้ายปะ
ใช่ครับอยู่ใกล้ๆจ้าจ๋าครับ
อ๋ออ๋อเจอละ ที่เมื่อกี้มันล็อกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค Google Sheet เปิดดูได้แล้วลูกแล้วก็อินโฟกราฟิกเราก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
เออดีมากครับอาจารย์ติ๊กให้ยังเนี่ย
ยังครับ
ติ๊กแล้วโอเคเรียบร้อยครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
ดำเนินการต่อนะลูก
ครับอาจารย์
ครับโอเค สามารถจะออกจากซูมได้เลยนะครับ